สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนยอดมะม่วง ให้เป็นยอดใหม่ บางครั้งที่บ้านของเรามีมะม่วงอยู่ต้นเดียว และก็มีที่แคบ แต่เราต้องการจะทานมะม่วงอย่างอื่นด้วย ผมจึงทำการไปหายอดมะม่วงอื่น มาเสียบ ที่ต้นเดิม โดยการ ตัดกิ่งใดกิ่งหนึ่งออกตัดเลยนะครับ เมื่อทำการตัดแล้ว เราก็ ผ่ายอดเลยครับ ผ่ายอดตรงกลางเลยนะครับ ผ่ายอดให้เข้าไปลึกประมาณ1 นิ้วนะครับ แล้วก็เตรียมยอดใหม่ซึ่งยอดที่เราต้องการ จะให้มาอยู่ร่วมกับต้นนี้ นะครับ เราก็เลือกยอดซึ่งมีตุ่มเห็นตุ่มไหมครับเห็นตุ่มไหมครับ นี่ตุ่มที่พร้อมจะแตกเป็นใบแล้วนะครับ เราก็มาทำการปาด ให้เป็นปากฉลาม ปาดทั้งสองด้านนะครับหามีดคมๆปาดครับ เห็นไหมครับ ปาดให้เรียบนะครับ เห็นไหมครับได้แล้วครับเป็นปากฉลามนะครับ แล้วเราก็ทำการ เสียบไปที่เราผ่าเมื่อกี้นี้นะครับ โดยให้เนื้อเยื่อเจริญ ด้านใดด้านหนึ่งติดกัน อันนี้ผมจะให้ด้านบน ติดกันนะครับ หลังจากนั้น เราก็ทำการ พันด้วยเทป พันด้วยเทปนะครับ พันด้วยเทปใส ตอนพันให้แน่นนะครับพยายามพันให้แน่น โดยให้ เนื้อเยื่อเจริญ ด้านใดด้านหนึ่งติดกันนะครับ ทีนี้เราก็เว้น สายเทปไว้นิดหนึ่งนะครับ หลังจากทำการพันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หาถุงพลาสติกนะครับ ขนาดสัก3 นิ้วคูณ5 นิ้วอะไรนะครับ มาทำการสวมยอด เพื่อป้องกันการคายน้ำ นะครับ นี่ครับ สวมอย่างนี้นะครับ สวมอย่างนี้ แล้วก็ ใช้เทปอันเดิมที่เราเหลือไว้เมื่อกี้นะครับ ทำการพัน ให้แน่นนะครับ พันให้แน่น แล้วก็ผูกไว้ กันการคลายน้ำของยอดอ่อน ที่เรา เอามาเสียบต่อไว้ ทีนี้จะทำไง เราก็ต้องหา ถุงก๊อบแก๊บถุงเนี่ยฮะถุงสแน็คแจ็คถุงอะไรนะครับ ทานเสร็จแล้วก็เก็บเอาไว้ แล้วก็มา คลุมเอาไว้ กันการคายน้ำด้วยกันแสงแดดด้วยกันความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ใช้อันเดิมนี่เทปอันเดิมเนี่ยครับ พันเอาไว้ครับ พันแน่นๆครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้นมะม่วงต้นเดียว แต่ว่ามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับลองดูนะครับ หลากหลายสายพันธุ์เมื่อผลมันออกมาเราก็สามารถจะกิน มะม่วงได้หลายชนิดในปีเดียวกัน นะครับขอให้ทุกคนตั้งใจและทดลองทำดูนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ